พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกคนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้เรามาแถลงข่าวนะครับ การจัดงานเทศกาลอะโวคาโดนะครับตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี 2567 นะครับ ซึ่งเราได้มีการกำหนดจัดกิจกรรมในวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคมนี้นะครับ สถานการณ์อะโวคาโดนะครับในอำเภอพบพระต้องบอกว่า อะโวคาโดอำเภอพบพระมีเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเข้าไปในพื้นที่นะครับ ถ้าท่านเคยอยู่ในพื้นที่ปกติในเมืองนะครับ ท่านเข้าไปบ้านไหนนะครับ ท่านจะเห็นต้นมะม่วงนะครับ อยู่ในทุกๆบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเข้ามาในบ้านที่อยู่ในตำบลรวมไทยพัฒนา หรือแม้แต่กระทั่งตำบลอื่นของอำเภอพบพระนะครับ ในบ้านหลังนั้นก็จะมีต้นอะโวคาโดนะครับ ซึ่งถือว่าปลูกกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมีอยู่หลักมาก็ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ พัฒนาปรับปรุงเพื่อให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนราชการก็เข้ามาดูแล ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจุดๆนี้นะครับ ซึ่งอะโวคาโดก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่อำเภอพบพระของเรามีเป็นจำนวนมากนะครับ ประกอบกับ เทศกาล ผลไม้นะครับของอำเภอพบพระนะครับ มีอยู่หลากหลายอะโวคาโดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ให้ความรู้กับเกษตรกรในการจัด งานเทศกาลอะโวคาโดในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ในการเรียนรู้ทิศทางการผลิตอะโวคาโดนะครับ มีการจัดตลาดนัดผู้ผลิตพบผู้บริโภคนะครับ แล้วก็เกษตรกร นักวิชาการต่างๆ มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อผลักดันให้อำเภอพบพระเป็นเมืองหลวงของอะโวคาโดต่อไปครับ